ไส้ไก่ไส้ถั่วครับ
มาวัดเจ้าอาม เดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามเอ๊ะ
อันละหกบาทครับ
มาเจอกะหรี่ปั๊บ อันละหกบาท คุณลุงปั้นสด ของดีจริงๆ ดูไส้ซะก่อน โคตรเยอะ และเขาปั้นสดนะครับ อันนี้คือจีบให้เห็นๆเลยนะครับ มีทีมงานอยู่สามคนนะครับ เขาขายตัวละหกบาท ทำไมเขาใส่ไส้เยอะจัง แป้งก็เยอะนะครับ ทุกอย่างเยอะหมดเลยนะครับ แล้วจะเอากำไรจากไหนเนี่ย ดูการพิถีพิถันสิครับ แล้วก็เวลาทอดนะครับ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย น้ำมันเขาไม่ได้แบบมืดน้ำมันดำเลยนะน้ำมันเขาใส
เอาไส้ไก่ เขาเอาสองอัน
สวยนะครับ แล้วก็ทอดเนี่ยครับ มันๆก็เอากระดาษรองอีกทีนึงเนี่ยครับ ตัวละหกบาทนะครับ ฟินๆเลยตรงข้ามวัดเจ้าอามนะ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับ เนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย กัดไปกรอบดูเนื้อนะครับ ดูไส้ด้วย ไปแล้ว กินต่อดีกว่า จัดเต็ม